ดีใจครับ ดีใจที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าใจก็อยากให้เทนฮากโดนปลดนะ แต่สาบานเลยนะครับว่าไม่เคยแช่งให้แมนยูแพ้นะครับ แล้วก็ดีใจทุกครั้งด้วยนะ ที่ทีมสามารถกลับมาชนะได้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปครับ เกมเจอเบรนท์ฟอร์ด เอาจริงๆนะ ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ผมก็มองว่ามันมันมันยากเลยนะในการเจอเบรนท์ฟอร์ดครับ ก็ด้วยสถานการณ์ณเวลานี้ครับ คุณลองคิดดูดิ เจอเบรนท์ฟอร์ด ถ้าเป็นสมัยก่อน โอ้ยสบายเจอเบรนท์ฟอร์ด แต่นาทีนี้ต้องยอมรับนะแมนยูไม่ว่าจะเป็นเจอทีมไหนในตารางก็ตามนะครับ ไม่มีเกมไหนง่ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้คือความคิดก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นแล้วผมคิดว่าโอ้มันอาจจะไม่ชนะด้วยซ้ำไปในวันนี้นะครับ ด้วยความที่แบบช่วงนี้มันห่อเหี่ยวจิตใจแบบสุดๆเลยอะครับ แถมก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นก็นูแซมาตราอุยไปผ่าตัดหัวใจอีก คอบบี้เมนูมีอาการบาดเจ็บ อาการบาดเจ็บของผู้เล่นก็เริ่มเยอะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำอ่ะแต่ว่าการจัดตัวแมนยูเมื่อวานนี้ก็ถือว่าจัดตัว สิบเอ็ด ตัวจริงก็พอใจนะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ในการแก้ปัญหาของเทนฮากก็คือดันเอาลิซานโดมาร์ติเนสขึ้นไปเล่นเป็นแบ็กซ้าย ก็ถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผมถือว่าทำได้ดี ไอดีเราก็ต้องชมนะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับ ใช้เป็นจอห์นนี่อีแวนกับมาไตเดลิก แล้วก็ขวาเป็นดาโล แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่า มิดฟิลด์คู่กลางเมื่อวานนี้ครับ ใช้เป็นคาเซมิโร่แล้วก็คริสเตียนอีริกเซนนะครับ เนื่องจากอูกาเต้มันก็ต้องบินไปรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยถูกไหมก็ใช้คาเซมิโร่ก็ถูกต้องแล้ว ส่วนเกมรุกเมื่อวานนี้นะครับบรูโน่อยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีฮอยลุนลงเป็นหน้าเป้า ขนาบข้างด้วย line up แรกออกมาครับแรดฟอร์ดจะเหมือนเล่นด้านซ้าย แล้วก็ขวาเป็นกานาโช่ใช่ไหมครับ แต่พอเล่นเข้าจริงๆกลายเป็นว่าแรดฟอร์ดไปอยู่ขวา แล้วก็กานาโช่ไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเค การจัดตัวนะครับ หลังจากเปิดฉากเกมมาครับ โอ้โห เมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบ นาทีแรกครับ เป็นเกมที่เซ็งอีกแล้วนะครับ นึกในใจแม่งคิดไม่ผิดเลยแมนยูเกมนี้แม่งเดี๋ยวโดนอีกแน่ๆว่ะคือคือ ยี่สิบ นาทีแรกของของเกมครับแมนยูนี่เป็นรองเบรนท์ฟอร์ดอย่างเห็นได้ชัดนะ ทั้งรูปแบบการครองบอลโอกาสยิงครับเบรนท์ฟอร์ดถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นจะมีโอกาสยิงไปสัก สาม ครั้งนะครับ ส่วนแมนยูโอกาสศูนย์ครั้งในช่วงประมาณสัก สิบเจ็ด นาที สิบแปด นาทีแรกของเกมครับ ตัวเลขเป๊ะๆนี่ผมลืมละ นั่นแหละในช่วงแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เซ็งในการเปิดฉากมาครับ แล้วก็นึกในใจพลางนึกในใจนะว่าแม่ง ดูแล้วแมนยูแม่งวันนี้แม่งไม่ชนะอีกว่ะเออผมคิดแบบนั้นนะ พอหลังจากเล่นไปเล่นไปปุ๊บพอหลังจาก ยี่สิบ นาทีเป็นต้นไปแมนยูเริ่มตั้งหลักได้ไอกานาโชเริ่มมีโอกาสการประสานงานกับฮอยลุนก็เริ่มที่จะลงล็อกแดนกลางก็จะเริ่มที่สามารถยึดแดนกลางจากคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็ ก็ถือว่ามีโอกาสยิงอยู่เรื่อยๆนะแมนยูนะทั้งการ์นาโชแต่โอกาสครึ่งแรกที่เสียดายมากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะการเข้าทำของคริสเตียนอีริกเซนจากจังหวะที่ต่อเกมขึ้นมาแล้วอีริกเซนหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหระยะนั้นมันควรจะยิงเข้าประตูไหมวะแต่เหลือเชื่อมากครับอีริกเซนยิงข้ามคานแบบโอ้โหออกไปไกลแทบที่จะแบบมึงเหลือเชื่อมากๆมันควรจะได้ไหมประตูแบบนี้ครับเนี่ยคือสิ่งที่แมนยูมันขาดก็คือความเฉียบคมในการเข้าทำนะครับ ส่วนที่เหลือก็มีโอกาสยิงแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพอเลยครับในการยิงผ่านมือของมาร์คเฟล็กเคนนะครับเพราะรูปแบบการเข้าทำของแมนยูมันก็อาจจะยังไม่ไม่ได้หลากหลายพอแล้วก็ลูกยิงแต่ละลูกครับมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของแนวรับอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็สามารถป้องกันได้หมดในครึ่งแรกครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มันยังพอมีโอกาสอยู่บ้างก็ จากสถานการณ์ที่คิดว่าไม่ชนะกลายเป็นว่าเฮ้ยเกมนี้มันดูทรงมันก็คล้ายๆเกมแบบเซาท์แฮมป์ตันนะที่อาจจะเริ่มเกมได้ไม่ดีพอเดี๋ยวจะมีลูกแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนู่นนั่นนี่และสุดท้ายแมนยูก็จะกลับมาเป็นเป็นผู้ชนะได้นะครับก็คิดแบบนั้น แต่พอหลังจากคิดแบบนั้นปั๊บนะครับ มาไทเดลิกก็โดนผู้ตัดสินบอกว่าเฮ้ยนายหัวแตกเว้ยออกไปปฐมพยาบาลข้างสนามก่อน ก็จังหวะนั้นตอนแรกที่ผมคิดว่าผู้ตัดสินนี้เป่าจบเกมแล้วนะครับในครึ่งแรกก็เอ้ยก็จบเกมกันไปแล้วก็เดลิกก็ไปปฐมพยาบาลแต่สุดท้ายผู้ตัดสินมันดูความใจร้ายนะครับก็ยังให้เป็นลูกเตะมุม แล้วพอหลังจากที่เดลิกเดินออกมาเราก็นึกในใจว่าเดี๋ยวจังหวะนี้มันโดนแน่เลยว่ะแล้วสรุปสุดท้ายมันโดนจริงๆเว้ย โดนจริงๆแบบว่าประกบตัวไม่ดีแล้วก็ไอ้สนูปด็อกอะครับไอ้พินน็อกของ เบรนท์ฟอร์ดก็โขกเข้าไป จังหวะนี้นะครับ ก็คือซวยก็ซวยด้วยแหละแล้วก็อีกอย่างคือแมนยูมันก็ประกบตัวไม่ดีครับไอ้ดาโล่ครับประจำเลยครับคือแต่ละเกมแต่ละเกมของแมนยูในช่วงหลังนี้มันก็ต้องมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแล้วพอผิดพลาดปุ๊บมันอย่างเงี้ยทุกทีช่วงหลังไอ้ดาโล่นี่เป็นบ่อยมากเป็นบ่อยมากครับก็อารมณ์คล้ายๆกับเกมเจอสเปอร์นั่นแหละครับก็โดนไปนะครับก็นึกในใจไอ้สัตว์อีกแล้วเว้ยแมนยูโดนแน่เกมนี้ ก็เซ็งๆอยู่ในตอนนั้นนะครับก็คือ แบบ มันไม่น่าเสียประตูครับแต่กลับมาเสียประตูอีกแล้วครับด้วยความเซ็งที่แบบ เกมมันอุตส่าห์แบบพอจะมีโอกาสกลับมาชนะได้แล้วก็มาโดนลูกแบบนี้มันก็มีโอกาสแพ้อีกใช่ไหม แต่พอเปิดฉากครึ่งหลังมาครับ แมนยูก็โหมบุกเลยคันนี้โหมบุกใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวได้ประตูตีเสมอจากกานาโชและยิงสวยด้วยนะครับจากลูกเปิดด้านขวาแรดฟอร์ดโยนไปปุ๊บแล้วก็เสาสองแล้วก็กานาโชยิงเข้าไปไอ้แบบนี้แหละครับความเฉียบคมแบบนี้แหละครับที่สิ่งที่แฟนบอลแมนยูเต็ดต้องการนะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดนะครับเมื่อสถานการณ์ที่แมนยูมัน หลังชนฝาหลังพิงฝาแบบนี้ครับแล้วมึงเล่นเกมรุกแบบนี้ครับมึงก็เล่นได้มึงก็ทำได้ช่วยกันเล่นเกมรุกช่วยกัน pressing เออบุกแบบบ้าพลังไปเลยอย่างนี้แหละผมอยากเห็นแบบนี้แหละแมนยูในทุกๆเกมนะครับไม่ต้องรอให้ถึงแบบว่าคู่ต่อสู้นำก่อนเข้าสถานการณ์ตาจนแล้วมึงก็ต้องมาค่อยๆบุกแบบนี้ทำไมมึงไม่บุกแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยถ้าทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะผมก็มั่นใจว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้แน่ๆครับไม่ต้องไปกล้าๆกลัวๆบุกหรอกครับเหมือนทีมอื่นๆลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้เวลาเขาบุกคู่ต่อสู้เขาก็บุกไปเป็นแบบนี้ครับเขาก็บุกเลยครับไม่ต้องมาพิธีรีตรองไม่ต้องมารัดกุมก่อนนะครับบุกก็บุกบุกไปเลย นั่นแหละครับสุดท้ายมันก็ทำได้เห็นไหมพอเล่นเกมรุกมึงก็เล่นเกมรุกเป็นไม่ใช่มึงเล่นเกมรุกไม่เป็น แล้วก็แมนยูก็บุกต่อเนื่องครับบุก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 จนกระทั่งมาได้ประตูที่สองซึ่งประตูที่สองเมื่อวานนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากจากการเข้าทำนะครับ จากที่เบรนท์ฟอร์ดได้บอลอยู่บรูโน่เข้าไป pressing แล้วหลังจากนั้นผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดก็เตะบอลขึ้นมาแล้วก็ลิซานโดมาร์ติเนสตัดได้พอตัดได้ปุ๊บจ่ายต่อให้กับอีริกเซนอีริกเซนก็จ่ายบอลต่อไปกับบรูโน่แทงบอลไปข้างหน้าครับและบรูโน่จังหวะการสกิดบอลเมื่อวานนี้ครับโอ้โห ไอ้ลูกแบบนี้เลยครับนี่คือบรูโน่แฟร์นันเดสครับบรูโน่ที่แฟนบอลรู้จักมันต้องแบบนี้เลยครับจังหวะสกิดเปลี่ยนทางบอลนิดนึงนะครับด้วยข้างเท้านะครับแล้วก็ฮอยลุนก็สอดขึ้นมาด้านหลังแล้วก็หลุดเข้าไปแล้วก็ chocolate chip ข้ามหัวมาร์คเฟลคเคนเข้าไปอย่างสวยงามครับประตูนี้นี่ผมชอบมากจังหวะการเข้าทำชอบตั้งแต่การเข้า pressing และของบรูโน่เห็นไหมพอมันเข้าไป pressing กันแล้วก็ปุ๊บมันก็ทำให้แนวรับของคู่ต่อสู้มัน มันผิดพลาดและจังหวะในการยิงของฮอยลุนฮอยลุนนี่ผมก็ถือว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความคมใช้ได้เลยนะคือช่วงหลังที่มันยิงประตูไม่ค่อยได้ผมว่ามันก็โอกาสมันน้อยในแต่ละเกมไงเพราะว่า หาช่องไม่ค่อยดี ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพอมีโอกาสแล้วมันแบบนี้มันทำได้มันก็น่าจะคว้าสร้างความมั่นใจให้กับมันได้พอสมควรนะครับสุดท้ายแมนยูพลิกแซง สองหนึ่ง แต่พอหลังจากที่แมนยูนำ สองหนึ่ง แล้วพอเข้าสู่ช่วงนาที หกสิบ เป็นต้นไปครับก็จะเห็นได้ชัดว่าแมนยูก็เหมือนเดิมผ่อนเกมอีกแล้วผ่อนเกมผ่อนเกมทำไมมันไม่เล่นแบบนี้จนจนจบเกมหรือว่าได้ประตูที่สาม สามหนึ่งก่อนจะได้ดูแบบสบายใจนะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเห็นมากก็คือ ขอการเล่นเกมรุกแบบเหมือนสิบห้านาทีในช่วงต้นครึ่งหลังได้ไหมในทุกๆเกมนะครับถ้าเล่นแบบนี้เออมันค่อยน่าเชียร์มันค่อยน่าชมหน่อยคุ้มค่ากับการตื่นมาดูหน่อยนะครับ แต่ช่วงหลังก็ไปผ่อนเกมดีนะครับเมื่อวานนี้ที่ เอ็ม บิวโม มันฟอร์มไม่ค่อยดีนะมันถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานไปพอสมควรนะครับแล้วเกมรุกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนยูก็เฉือนไป สองหนึ่ง ก็เป็นเกมที่ดีใจบอกตรงๆเลยว่าดีใจมากที่กลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งครับแล้วรูปแบบในการเข้าทำในช่วง ต้นครึ่งหลังประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในช่วงต้นครึ่งหลังครับเกมรุกแบบนี้แหละครับที่อยากเห็นอยากเห็นมากๆครับ ขอได้ไหมเอริกเทนฮากเกมหลังจากนี้ไปครับเล่นให้เหมือนช่วงต้นครึ่งหลังในทุกๆเกมครับเล่นเกมรุกแบบนี้พอเวลามึงบู๊มึงสู้ไม่ต้องไปรัดกุมอะไรมากมายครับมึงก็เล่นได้แล้วก็เกมมันก็สนุกด้วยขอแค่นี้แหละครับไม่ได้ขออะไรมากมายเลยนะอ่ะก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหลังเกมเมื่อวานนี้ก็ถือเป็นเกมที่ดีใจแล้วก็อยากจะเห็นแมนยูเล่นเกมรุกแบบนี้ บ้างในเกมต่อๆไปนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และสุดท้ายฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ Suzuki Deal of the Year นะครับดีลพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุดกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทพร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับหรือเลือกรับนะครับ Suzuki Worry Free โปรแกรมนะครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปีครับหากใครสนใจรับโปรโมชั่นนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ